สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฝ่ายค้านรุมถล่มร่างพรบประชามติ ไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายเห็นต่าง จิรายุห่วงคำถามพ่วงสอดไส้ ที่รัฐสภามีการประชุมร่วมรัฐสภา นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา ทำหน้าที่ประธานการประชุม เพื่อพิจารณาร่างพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติในวาระที่หนึ่ง ตามที่ครม.เป็นผู้เสนอ โดยนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี กล่าวชี้แจงร่างพรบดังกล่าวว่า เป็นกฎหมายที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.จัดทำ และเป็นร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศ เดิมทีมีพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการออกเสียงประชามติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อยู่แล้ว แต่ขณะนี้รัฐธรรมนูญเปลี่ยนแปลงไป หลักเกณฑ์เงื่อนไขจึงเปลี่ยนแปลงไปด้วย จึงต้องจัดทำกฎหมายขึ้นใหม่ จากนั้นสมาชิกรัฐสภาได้สลับกันอภิปราย สมาชิกส่วนใหญ่โดยเฉพาะฝ่ายค้าน อภิปรายแสดงความเป็นห่วง การรณรงค์แสดงความเห็นจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญในการทำประชามติที่อาจไม่เป็นกลาง เปิดพื้นที่ให้เฉพาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง รวมถึงเกรงว่าอาจไม่มีการเผยแพร่เนื้อหารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ประชาชนรับทราบอย่างทั่วถึง อาทิ นายนิกรจำนง สสบัญชีรายชื่อพรรคชาติไทยพัฒนา กล่าวว่าการเปิดรับฟังความเห็นจากประชาชนในร่างพรบฉบับนี้มีปัญหามาก เพราะไม่มีความเห็นจากประชาชนตอบกลับมาเลย อีกทั้งเนื้อหาร่างพรบนี้จำกัดให้เฉพาะครม.เท่านั้น เป็นผู้ริเริ่มการทำประชามติได้ แต่ไม่มีเป้าหมายให้ประชาชนมีส่วนร่วม เป็นประชามติแบบแคบ จึงควรแก้ไขในชั้นกมธ.ให้ประชาชนมีส่วนร่วมริเริ่มทำประชามติได้ นายจิรายุห่วงทรัพย์ สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า หากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ดีจริง การบริหารราชการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คงไม่ตกที่นั่งลำบากหวังว่าร่างพรบประชามติฉบับนี้จะไม่สอดไส้ แยบยล ซ่อนกลนนทการ เหมือนการทำประชามติเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่มีคำถามพ่วงให้สวเลือกนายกรัฐมนตรีภายในเวลา ห้า ปี อย่ายัดไส้คำถามพ่วงเข้ามาในประชามติ รวมถึงเรื่องการรณรงค์ประชามติจะต้องทำได้ทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับที่แก้ไขใหม่ ไม่ใช่ให้ทำได้เฉพาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นายจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ สสฉะเชิงเทรา พรรคก้าวไกล กล่าวว่า ร่างพรบฉบับนี้น่าผิดหวัง ล้าหลัง ไม่ส่งเสริมประชาธิปไตย ส่วนใหญ่เอาของเดิมที่มีปัญหามาย้อมแมว หลอกประชาชน ดังนั้นใครจะมั่นใจว่าการทำประชามติจะไม่ซ้ำรอย เกิดความวุ่นวายเหมือนที่ผ่านมาการทำประชามติ รัฐต้องไม่ทำตัวเป็นผู้เล่น แต่ต้องทำให้เกิดความโปร่งใส เปิดพื้นที่ให้ประชาชนสามารถแลกเปลี่ยนความเห็นได้อย่างอิสระ เพื่อไปสู่การทำประชามติที่แท้จริง ไม่ใช่ไปชี้นำ และที่น่าสงสัยคือ เหตุใดร่างพรบออกเสียงประชามติฉบับนี้ จึงเป็นกฎหมายปฏิรูปประเทศเป็นเพราะรัฐบาลกลัวกฎหมายจะไม่ผ่านหรือไม่ จึงต้องนำสวมาเป็นส่วนร่วม แสดงว่าไม่ไว้วางใจสสที่เป็นตัวแทนประชาชนหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ